สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาวิเคราะห์โค้งสุดท้าย สรุปโค้งสุดท้ายไปด้วยกันนะครับ ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมสร้างโบสถ์เข้ามานะครับ แล้วก็ฝากผลงานเพลงนะครับ งวดที่แล้วต้องบอกว่าเสียดายกับเลข 41 นะครับ ไม่ใช่แอดไม่รู้นะครับ รู้สัญญาณชัดมาก แต่ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ไม่เอาไปสรุปนะครับเนาะ ทั้งเลขรถคันนี้เลยนะครับ 641 นี่คนฝันถึง 3 คนนะครับ แล้วก็ 7914 เนาะ ก็แหม แล้วก็เลขน้องเขาปั้นนะครับ เนี่ยเขาบอกไม่หมด วันนี้ก็ยังมีการแบบว่า คือแกไม่พูดได้หมด และเด็กมันยังเล่าไม่เป็นเนาะ แล้วตาเขาก็คือ ไม่เป็นไร วันนี้ก็ถือว่าน่าจะฤกษ์ดี เพราะว่าสัญญาณค่อนข้างจะดีมากนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาทวนกันสักเล็กน้อยนะ ว่ามีความฝันอะไรบ้างนะครับ ที่ลงไปในงวดนี้นะครับ แล้วก็อาจจะเอางวดก่อนมาสรุปด้วยนะครับ เอาเลขที่ไม่เหมือนเขาก่อนนะครับ น้องแอน 824 ต้องบอกว่า โอ้โห ลาวพัฒนาออก 1248 หรือ 1284 นี่แหละ ถือว่าก็ไม่แน่ใจวันฝันเนาะ แกบอกว่าฝันก่อน แต่ยังว่าละครับเนาะ ก็อาจจะออกซ้ำได้เหมือน 46 งวดที่แล้วเนาะ ก็ชะล่าใจไปนะครับเนาะ 82 ก็ยังถือว่าเป็นเลขมงคลอยู่นะครับ ต่อไปนะครับ เลขที่ไม่ค่อยเหมือนก่อน เจ๊แวนะครับ เจ๊แว โอ้โห เจ๊แวก็ลงปุ๊บก็ออกฮานอยมั่งแล้วครับ 25 และ 1122 ก็เรียกว่าออกหมดนะ แต่แกก็ยังมั่นใจ 25 ของแกอยู่นะครับ เอาละครับ ผ่านไปก่อน ต่อไปเอาเลขที่ค่อนข้างจะเหมือนกันก่อนนะครับ งวดนี้ เอาที่ใคร ช่างโดะก่อน ช่างโดะ ฝันแรกที่แกฝันว่าเห็นเลข 6 ที่ต้นน่ะ จริงๆ เลข 5 มันก็ไม่ชัดหรอก แต่บังเอิญฮานอยมันออก 56 กับ 559 เนาะ 65 กับ 59 ส่วนนี้มาฝันเห็นเลข 507 นะครับ อาจจะเป็น 501 ได้นะครับ ซึ่งมาตรงกับเลขสมบัตินะครับ สมบัติ 105 เห็นทุ่งข้าวสีทองนะครับ แกไปดูทำนายฝันก็ 11 แต่มันไปออกฮานอยนะ 11 นะครับเนาะ แล้วก็รถหายช่างโดะ 8099 ตัดเล่น 8909 หรือว่า 92 ตัวก็อาจจะเป็น 29 เนาะ ส่วนสมบัติน่าสนใจ นอกจากฝันใหม่และฝันเก่าเขาเนี่ย ฝันเห็นบ้านเลขที่นี้ก็คือบ้านเลขที่น้องรัฐ แต่เขาอยู่คนละฝั่งกัน ที่ว่าเขาขับรถคันนี้เข้าไปในบ้านคันนี้บรรทุกเนื้อหมูนะครับเนาะ แล้วก็เห็นรถคันนี้ซึ่งขับถอยหลังเนี่ย ถอยหลังเรื่องอะไรนะจำไม่ได้ ระวังนะไอ้เลขถอยหลังแสดงว่ามันอาจจะมาอีกงวดหนึ่ง และสมบัติเขาเป็นคนเซนส์ประมาณนั้นด้วยนะครับ เซนส์แบบเหมือนจะชอบออกตามหลังนะครับเนาะ ก็มี 16 ด้วย 6130 รถคันนี้นะครับเนาะ เอาละครับ นี่ก็ถือในกลุ่มนี้เดี๋ยวเรามาจัดระเบียบ ต่อไปก็ ใครเอ่ย โอ้เจ๊หนอนก็ถือว่าฝันย้ำกันเลขเก่าเลยนะครับงวดนี้กุมารโยนกระดาษให้นะครับเลขเก่าก็116กับ19เนาะมางวดนี้โอ้โห6ตัว697116เลยนะครับ แล้วก็มีล่างให้15ด้วยโอ้โหเลขดังนะช่วงนี้ ก็ถือว่าชนกันนะที่161ถือว่าชนโดยบังเอิญนะชนกันเลขสมบัติแล้วก็เลข น้องรัฐเลยนะครับพูดถึงน้องรัฐเลยเมื่อกี้ ดูนะฮะ น้องรัฐฝันต้นงวด9500นะวันนั้นออกลาวพัฒนา50นะครับออกบ่อยมาก50นะครับ แล้วก็เนี่ย บ้านตัวเองไฟไหม้แล้วก็สร้างใหม่เลยนะครับแต่เนี่ยที่ฝันเห็นแอดเนี่ยมาแต่งงานในบ้านของน้องรัฐนี่แหละ โอ้โหเหมือนมาย้ำเลยนะครับย้ำดูสิชนกันโดยบังเอิญแล้วก็สมบัติด้วยนะครับก็ฝันเห็นบ้านน้องรัฐนี่แหละแต่เขาอยู่คนละฝั่งกัน นะครับก็ถือว่าน้องรัฐมาย้ำเลขนี้เลยนะครับย้ำฝันดีมากนะครับเลขนี้เดี๋ยวมีคนฝันด้วยนะครับเดี๋ยวแอดเอามาลง ส่วนอีกคนหนึ่งที่น่าจะมีติด50ก็คือ น้องลองนะครับ โอ้โห แอดจะบอกอะไรให้เดี๋ยวหมดยัง งวดที่น้องลองเขาฝันเนี่ยเขาเคยฝันกันเลข503เนาะวันนั้นเขาก็ถูกเนี่ยบางทีนะคนที่มีเซนส์กับเลขไหนมันก็จะชอบฝันเห็นเลขนั้นคือถ้าเขามีดวงกับเลขไหนเนาะ053ตัดเล่นนะ50 05 53 35ได้นะครับ ถือว่าโอ้เจ้าที่แรง ร่างทรงเคยบอกตรงนั้นแหละแถวนั้นแหละ เป็นคนโบราณด้วยนะครับทีนี้ มีรถลูกคุณแม่เสมอมานะแอดจะบอกให้รถคันนี้งวดที่ออก503แอดไปถ่ายนะจะถามเขาว่าอยู่ถึงหวยออกไหมเขาเพิ่งมาเมื่อคืนเพื่อนสี่ คือมันจะวนอยู่ในนี้แหละแอดจะบอกให้มันจะวนอยู่ในนี้เลขเนี่ย วนอยู่ในนี้แหละ คือถ้ารถคันนี้มามันจะออกมันที่ออก58ก็ได้แต่สัญญาณนั้นไม่มีไง30ได้ไหมได้นะอยู่ในนี้เลยเนี่ยนี่ก็เป็นได้เหมือนกันนะครับชนกันเลขน้องหลองรถคันนี้แบบ เฮ้ยแม่ยานาง คือถ้ามาต้องซื้อแอดต้องซื้อเลยอย่างนี้นะครับ แล้วก็อ่ะต่อไปก็ เลขที่คล้ายๆกันนักกฤษฝันว่าคนตายอยากดูหนังนะครับ เน้นไปที่15แล้วก็16เนาะมีพูดบอก16ด้วยก็ถือว่ายังมีชนกัน15กับ16นะครับเอาละครับเลขคุณยายมีไหมมีนะครับช่วงนี้งวดนี้นะครับเนาะ เลขน้องเขาปั้นนะครับน้องเขาปั้นเนี่ยที่แอดบอกว่าบางทีเล่าไม่หมดเด็กเล่าไม่เป็นก็จะมีเหมือนเสียงมาเรียกตะโกนอยู่ เหมือนเสียงคุณยายอ่ะมาเรียกบอกเลขแต่เขาก็ไม่มั่นใจนะครับ นี่แหละที่ทำให้เราพลาด146งวดที่แล้วเขาไม่ได้เล่าบางทีอาจลืมนานนะครับ อันนี้ก็เหมือนสลึมสลือและมีคนมาเรียกบอก71เข้าใจว่าเป็นเสียงคุณยายแล้วก็ส่วน90นั้น ช้างมาตายหน้าบ้านเลขที่13วันนี้วันที่13เนาะไม่ใช่ วันที่16เลือกนายกคนที่31เนาะ โอ้นะเลขที่13นะไม่ได้เขียนนะแอดลืมเขียนขออภัยส่วนเลขคุณยายครับอันนี้ถ้ายาวขออภัยนะครับ เดี๋ยวนะ ถ้ายาวแอดต้องแหมยายตั้งแต่ทำพิธีนะแทบจะไม่ฝันเลยนะจิตแกนิ่งแกเหมือนแกไม่มีอะไรมารบกวน ก็ร่างทรงเหมือนจะไล่ คือแทบจะให้รื้อศาลเจ้าทิ้งอะ สัมภวงทรงเวสีคือแกบอก ไม่ใช่เจ้าที่มาอยู่นะเป็นอะไรแกไม่รู้นะ และแกฝันว่า มียายคนหนึ่งนะมาเขียนนะเดี๋ยวแอดเขาเรียกคุณยายฝันรวยว่าคุณแม่แล้วกันเดี๋ยวจะฟังไม่เข้าใจ คือมียายคนหนึ่งมาเขียนเลขให้คุณยายฝันรวยนี่แหละ ไอตอนที่เขียนเลขให้อ่ะมีเทวดาลอยมาเพื่อน FC เทวดาลอยมาแกบอกแกเล่าบรรยากาศแอดก็อยากฟังอาการแกลอยอยู่หน้าบ้านนั่นแหละไม่ลงมานะลอยอยู่บนอากาศ แล้วเขาก็ว่ายายคนที่เขียนเลขให้คุณยายว่า เขียนให้ไม่ได้ยายแกยัง คือดวงแกยังไม่ได้เลข6ตัวมันยังไม่ถึงเวลา แกบอกเงี้ยยังไม่ถึงเวลาที่จะให้เลข6ตัวถ้าใครเคยฟังเรื่องเกจิที่ฟันธงฟันธงเลยบอกยาย จะมีโชคใหญ่อะ ก็ทีนี้เทวดาบอกว่ายังไม่ได้นะ ไม่ใช่ยาย เทวดาบอกว่าดวงยายยังไม่ได้เลข6ตัวจะเขียนให้ไม่ได้เทวดาก็ว่างั้น คุณยายบอกแต่งตัวเหมือนนั่นแหละโขนน่ะ เนี่ยตามรูปนะถ้าแอดขึ้นก็จะเห็น แล้วก็ ลอยอยู่ขาก็ไม่ได้พับข้างหนึ่งเหมือนพับเพียบข้างหนึ่งข้างหลังไม่ได้พับไม่ได้พนมมืออย่างนี้นะ เขาก็ลอยอยู่บนอากาศ แต่ทีนี้ยายคนที่เขียนให้บอกว่าก็ดูคุณยายฝันรวยเนี่ยคุณแม่สิว่า ตอนนี้ดูดิชีวิตแกขนาดไหนต้องไปตามโรงทานน่ะแกก็บางทีแกไปจริงนะแล้วก็ไปปลูกผักเอาผักไปขายมั่งไปตามโรงทานมั่ง แล้วข้าวสารที่ได้จากโรงทานแกก็ใส่กระมังไว้หน้าบ้านว่าจะเก็บไอ้เม็ดดำๆนะเม็ดหญ้าอะไรเงี้ยปกติจะไม่ค่อยมีข้าวเปลือกแล้วโรงสีเขาจะสีดีอยู่ แต่จะมีเม็ดดำๆแกก็ว่าจะเอามาเก็บแล้วก็ ไว้หน้าบ้าน คุณยายที่มาเขียนเลขให้ก็บอกดูสิเขามาประจานพวกเราขนาดนี้แล้วเขาลำบากขนาดนี้แล้วเราจะไม่ <coughs> จะไม่เห็นใจเขาเหรออะไรเงี้ยนะและเทวดานั้นก็แล้วตามใจยายแล้วกันเขาก็เหาะ ไปตอนไหนไม่รู้เขาก็ลอยอยู่แล้วแหละก็หายไปเลยนะครับ นี่ก็คือเลขนะครับตัวเลขของคุณยายงวดนี้นะครับ ก็แต่คุณยายบอกว่าข้างหน้าไม่แน่ใจคุณยายที่เขียนนะ แกบอกว่าก็ให้หาซื้อดูนะลอตเตอรี่นะเผื่อท่านใดหาเจออาจจะเป็นรางวัลใดรางวัลหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ลองดูนะครับอันนี้คุณยายฝันรวยนะครับ แล้วครับต่อไปก็มาวิเคราะห์โค้งสุดท้ายสรุปส่งประกวดสิ เมื่อกี้แอด ถ้าคนดูความฝันของ น้องหล่องแล้วก็น่าจะเจ้าที่บอกเอาให้อยู่นะอย่าลืมนะบอกให้เอาให้อยู่นะครับ วันนี้แอดเห็นเลขมันจะเรียงกันประมาณนี้เนาะ15 16 17ที่เด่นๆก็จะเป็น16แต่ตรงนั้นก็หลักศูนย์นะหลักหนึ่งกับหลักศูนย์ที่แอดเห็นนะ อันเนี้ย40 41มา40ได้ไหมได้30 50จะเด่นตรง50นิดนึงนะครับ วันนี้ส่งประกวดนะครับแชมป์มันอันดับส่งประกวดอันดับหนึ่งนะครับน่าจะเป็นงวดที่แล้วก็ขึ้นอันดับหนึ่งเหมือนกันนะ งวดที่แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งนั่นคือเลข1661นะ ส่วนอันดับ2ให้5005นะครับ ส่วนอันดับ3ยกให้17คุณยายก็ถือว่ายังติดท็อป3นะครับ ส่วนอันดับ4ยกให้25เจแวร์แล้วก็35ตัวตัดเนาะเลขน้องหล่องนะครับถือว่าเป็นเลขสวยนะครับ35ส่วนใครจะจับ3ตัวเนาะแอดก็ไม่ได้เขียนให้นะ ถ้าคิด2เด่นๆคือ2ตัวนี้นะครับก็จับชุด3ตัวเอานะครับตามความฝันเลยนะครับสามารถประกอบเป็นเลข3ตัวได้นะครับ โอ้มีอีกนะครับมีขออภัย ลืม เลขเมื่อกี้แวะไปหาน้าเหวินนะครับก่อนที่จะไปหาน้าเหวินก็มีคุณยายเยียนงวดแกถูกมา4งวดแล้วนะ วันนี้เขาก็มากระซิบอย่างเงี้ยแหละ015แอดไม่ได้เน้น15เนาะแต่มันมีในนี้อยู่015กับ16ให้อย่างนี้เลยนะส่วนยายเทือได้015เนี่ยมันชนกันตรงเนี้ย กับสมบัติก็ได้นะถือว่าเลข3ตัวเนี่ยลองจับดูนะครับส่วนน้าเหวินนี่คนนี้เลยงวดที่แล้วฝันว่าเขาเปิดไฮโลอย่างเงี้ยแหละ ไฮโลงวดที่แล้วแก41นะเปิดขนาดไปเข้าลุกไปเข้าห้องน้ำก็ยังเห็นเขาเขย่าไฮโลอยู่ ว่า41อยู่นั่นแหละพอมางวดนี้น้าเหวินมาเหวินนอนกลางวันเมื่อวานแอดไปหาก็บอกนอนกลางวันเลยเหรอเขาบอกใช่ กลางวันมีผู้ มือคนเล่นไฮโลไอคนที่เล่นก็คือเจ้ามือหวยด้วย แล้วเขาก็จะแทงแต่ไฮโลนั้นแกมองรอบนี้แกมองไม่เห็นเหมือนรอบที่แล้วว่าเห็นลูกไฮโล ก็บอกอ้าวเมื่อไหร่จะเปิด แล้วมีผู้ชายเสียงตอบว่า รอเวลาอย่าลืมนะครับที่แถวๆที่ผมไปอ่ะบางทีแอดไปอ่ะ เจ้าที่แรงนะ จริงเรื่องจริงแล้วก็ บอกว่ารอเวลารออะไรแล้วก็มีคนคนนั้นก็บอกรอเวลาไฮโลทำไมต้องรอเวลาด้วยประมาณนี้แล้วก็บอกว่าในนั้นคือเลขที่ก็จะเปิดไฮโลแต่ไม่เห็นนะครับไม่เห็นฝาครอบไฮโลและเลขไฮโลเหมือน41นะ41มันออก CEL CL ตลอดเลยแกบอก งวดนี้ก็บอก016นะครับก็ถือว่าชนกันนะชนหลายคนเลยนะครับ เราก็เลยต้องยกให้อันดับ1ก็คือ1661นะครับ อันดับ2ยกให้50นะครับเพราะรถคันที่แอดบอกเมื่อกี้ เป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากเลยนะ อยู่ไหนไม่รู้ฮะทะเบียน5803นะครับ ก็ยกให้53จับประกอบเอานะครับเพื่อน FC จับประกอบ3ตัวเอากันเลยนะครับ แอดว่างวดนี้มีเฮนะ เอาละครับยังไงวันนี้ก็ต้องอวยพรให้เพื่อน FC ทุกท่านโชคดีนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ